เคยเคยกันแล้วนะไม่รู้ตัวไหนมาเลยนะ
อาจารย์เนี่ยตกลงตั้งให้
เออเอาเย็นนะ เอามา เอามาใกล้ เออว่าไงมึงไอ้เหี้ยฮะ จะออกไม่ออกอีห่าอาบต้องมาหลายวัดแล้วไอ้ชิบหาย มาอีกนี้ตัวไหน มึงไม่ต้องมาร้องอีห่า ยังไง มึงจะไปไม่ไป ฮะ ตัวเดิมหรือเปล่าเนี่ย แล้วใครใช้มา ใครใช้มา ฮะมึงอย่าเพิ่งร้องมึงอย่าเพิ่งร้องไอ้ห่าเดี๋ยวมึงเจอกูมึงฮะ เดี๋ยวเจอกันมึงจะออกไม่ออก มึงจะออกไม่ออก
ฮะ
มึงจะออกเอา
ไม่เป็นไรแล้วแต่เขาไม่ได้เขาก็มาก็จะ
มึงอะไร มึงเป็นอะไรมึงฮะ
ไม่เป็นไร อาจลูกลูกยา
เดี๋ยวก่อนมึงเดี๋ยวก่อนมึงเดี๋ยวก่อนมึงนะมึงจะไปไม่ไปเอาไหนเอานี่เอามาเอาเก้าอี้มามึงจะออกไม่ออก เก้าอี้มา เฮ้ย ทำไม มึงจะไปไม่ไป เวสะภุสะเวสะภุสะออกไม่ออก ฮะ ใครใครส่งมาอีกเนี่ยทีเนี้ยตัวนี้ตัวไหนเนี่ยออกไม่ออก เวสะภุสะเวสยังไงพ่อมาช่วยแขนจับแขนหน่อย
มา
ผู้ชายไอ้แว่นมามึง
ใครมีแรงช่วยจับหน่อยปะ
เวสะภุสะจับแขนหน่อยคนละข้าง
ผู้ชายอ่ะ
ออกไม่ออกมึงจับหน่อย สำนักกูนี่ต้องช่วยกันไอ้ห่าไม่ต้องกลัวกูนั่งอยู่ผีไม่เข้าหรอกเวสะภุสะเวสะภุสะยังไง มึงไม่ดื้อไอ้ห่าสักมึงไม่เคยโดนเนี่ยมีดนะสักกะทาวุธัง ไม่ได้มึงต้องออกแล้วไอ้ห่า ไป ออกไปมึงออกไปเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะแต่เบานะ อ่ะพ่อมานี่นะดูนะเอามีมาเวสะภุสะเวสะภุสะแต่พ่อเบานะ
อาจารย์เอาแล้วมันไม่ยอม
เวสะภุสะ
ไม่กินอะไรเลยอาจารย์
เอาไอ้นั่นมา
ไอ้ไอ้นี่มาช่วย เวสะภุสะเวสะภุสะออกมา
เอาไปเลย
โอ้โหเวสะภุสะ
เอาให้ตายเลยมันไม่รับผิดชอบก็ดีแล้ว
นี่ไปโดนที่ไหนมา
ไม่รู้อาจารย์ที่ดูมาเป็นสร้างช่องสวรรค์นี่แหละ
เราเพิ่งจะโดนใช่ไหม
เนี่ยช่องสวรรค์กินไม่ได้เลย
มึงออกไป ออกไม่ออกเวสะภุสะเวสะภุสะ
กินไม่ได้เลยอาจารย์เนี่ยสร้างสวรรค์
ลุกหลังลุกหลังไปเลย ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น โอ้โหมึงหน้าตานี่หมดสง่าราศีหมองคล้ำเอาปล่อยนอน
กินไม่ได้เลย
อะไรมึงออกสะภุสะ มึงไม่ได้มึง เวสะภุสะ เอาจับมือไอ้ฮะ
มาเดี๋ยวช่วยจับขาหน่อย
เราไปจับขาเอาคนละข้างมึง เอาข้าวออกมา มึงไม่ได้หรอกมึงต้องออก
สามวันกินไม่ได้เลย
เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเนี่ยพ่อดูนะเจ็บไหม พ่อว่าเจ็บไหม เดี๋ยวผมแตะเงี้ยเจ็บไม่เจ็บ เจ็บป่ะ ดูนะดูนะ กูแตะเบาๆมึงเจ็บได้ยังไงสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะมึงออกดิสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเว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 สะภุสะ
สามวันอย่างเงี้ยเพื่อที่จะหาย
เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะมึงอย่ามาขโมยสะภุสะเวสะภุสะ
ออกไป
สะเวสะภุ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 สะสะภุสะเวสะภุสะ สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทามันไม่เจ็บหรอกมันจะตีอย่างนี้มันจะเจ็บยังไงวะพ่อก็ดูอยู่กูตีพ่อมึงนะอ่ะกูตีไอ้นี่อ่ะเวสะภุสะเวสะภุสะไม่เจ็บหรอกสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะ
ลุกก่อน
ไอ้เหี้ยไม่พอ
มันได้จมูกจริง
อ้าวลุกก่อนอ่ะลุกก่อนอ่ะลุกลุกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยกมึงอย่าวิ่งหนีนะอย่าอ่ะมึงไว้พักก่อนนะ มามาตอนนี้ที่สมอยเหลือเกิน
สามวันเนี่ยจะไปหาหมอกัน
ให้พ่อดูนะพ่อนะนะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเจ็บไหม อะไร โอ้เหรอ เอามึงนอนอีกเหมือนเดิมนอนเลยมึงนอน มึงนอนเลย
ออกไป
มึงนอนเลยมึงนอนเลยมึงอย่ามาลีลามึงนอนเลย
มาเลย
ไอสัตว์ตีท้องแม่งแน่นจมูกนอนเลย เออเออนอนหายใจดีๆ เอาค่อยๆจับเข้าประจำที่
ชอบนั่นจมูกอาจารย์
นะ
ชอบนั่นจมูก
เออรู้ มาดูนะแม่นะแม่มาลองดูหน่อยไหมดนตรีหน่อยว่ามันเจ็บไม่เจ็บมาลองเฉยๆไหมเข้ามาเลยเนี่ยมาลองเลยแม่เป็นพยานกูตีแม่ก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยตีลูกนะเอาแม่หันหน้าไปทางกล้องนะดูนะเอาแม่นอนเลยแม่นอนเลย
ไม่นอน
แม่นอนนะ
<laughs>
ไม่นอน อันนี้แม่ อ๋อเปิดแล้ว อ้าวลงตรงไหนตรงไหนตรงไหนบอกก่อนตรงนี้ใช่ไหม บอกเลยนะช่วงช่วงไหนช่วงนี้นะ โอเคช่วงนี้ได้อยู่นะ
ได้
โอเคได้ แม่นะโอเคนะตรงนี้นะโอเคตรงนี้นะตรงนี้ได้นะ
ได้ครับ
ตรงนี้ได้นะโอเคแหมบอกด้วยนะ
โชคดีครับ
หลับตา หลับตา บอกให้หลับตาไง มึงนี่มีพิรุษดื้อตลอดไอ้ห่ากูเจอมึงนี่ตั้งแต่หุ่นยังดีอยู่ตอนนี้แม่งแดกวายเข้าไปท้อง เวสะภุสะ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 แม่ดูลูกแม่นะตะกิดเบาๆเท่ากันนะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักมึงอะมึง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 มันดื้ออะสักขะทาวุธังมึงไม่ออกอะสะภุสะเวสะภุสะอะไรเวสะภุสะนี่
ก็เอาวอไปสิ
มึงก็ไปสิสักขะ
ไปไม่ได้
มันติดเหี้ยอะไรเฮ้
ยาย
มึงติดอะไรไปไม่ได้
โอ๊ยเจ็บเจ็บไปกัน
มึงเป็นผีที่ไหนมาจากไหนมึงมาจากไหนมึงมาจากไหนสักขะทาวุธ
ไป เจ็บ
มึงมาจากไหนเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ
จานตอนหนูเจ็บ
สะโอ้ยเหี้ยกูกูไม่กูไม่เชื่อมึงแล้ว
หนูเจ็บจริง
เออ มึงพอมึงพอไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูไปไม่ได้มึงนี่แม่งเดี๋ยวไปสักขะทาวุธังเวสะภุสะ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 สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะไปไป ไปไปหลุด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 ไป ออกมาซะมึงออกมาไอ้วิญญาณออกมา
ๆโอ้ยแบบนึง ลุกก็ลุกลุก
ออกออกมาออกมา
จาน
ออกมาไม่จานแล้วออกมา
ลุกไปก่อนหนูเจ็บพ่อ
ออกมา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 
มันมัน
มึงจะไปฟังอะไรมึงไอ้ห่ากูนั่งกูเจ็บเพื่ออะไร
มันเจ็บจริงๆอาจารย์
มึงนี่
เจ็บหน้าอกนะประจำชอบบนเจ็บตรงไหน
กูไอ้เหี้ยตั้งแต่มึงนะกูสะกิดแค่นี้มึงก็เสียวเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย มันจะไปจุกอะไรวะนี่เอาตีกูเนี่ย เจ็บห่าแล้วเนี่ย มึงนี่มาลูกมึงใช่ไหมมามาแต่กูตีลูกมึงแทนเนี่ยเอาตีเด็กเนี่ยไอ้สัตว์นอน นอนมึงนอนเลย มามึงนอนกับแม่มึงข้างแม่มึงนี่นี่ตรงนี้เอาตีตรงนี้มา มานอนนี่ลูกมึงจะร้องไหมเนี่ยไอ้ห่าเนี่ยสะทุสะเวสะทุสะ
ว้า
เนี่ย
ว่ายน้ำมากกว่า
เออ มามึงนี่กูเจ็บไหมถามดิ
ไปหาแม่อ้วนเลย
ไม่เจ็บมามึงอะเอามา
จะจุกมากกว่า
ไปเขาใช้มาตรงไหนไปตรงนั้นเออเขาจะได้ทำมาหากินรู้ไหม ไปนะ
ว้า
ไปมาตรงไหน
มึงอยากไปแล้วไปถึงไม่ไป
ไปตรงนั้นเออไปที่
อยากไปแล้วทำไมไม่ไป
จะมาทำทำไม มันคงไม่ดีกลับไปหามันนู้น
ใครใช้มึงมาดีกว่ามึงมานอนคุยเนี่ย
เออ เออใครใช้มา
ใครใช้มา
อ่ะไป บอกอาจารย์ที่ใครใช้มา
บอกดีๆเนี่ยใครใช้มาไม่งั้นโดนมีดกูแน่เอา
อ่ะบอกอาจารย์คุณ อ่า
อะไรนะ มึงจะออกไม่ออก มึงว่าออกแน่นะ ถ้ามึงไม่ออกมึงโดนตีเลย จะออกไม่ออก กูเห็นมันเพิ่งล่างมันเพิ่งไอ้นี่ด้วยไง นะถ้าเกิดร่างสมบูรณ์นะไอ้ห่ามึงคลอดมามึงจะไปไม่ไป
ทอดที่ทำมัน
มึงจะไปไม่ไป
ถ้าจะอยู่นานนะอาจารย์ถ้าอยู่นานยังอยู่นานยัง
มึงมาอยู่กี่กี่กี่วันกี่วันแล้ว มาอยู่กี่วันแล้ว มึงไม่ต้องมาจากหน้ากี่วันแล้ว นานแล้ว หญิงชาย ผู้หญิงใช่ตัวไต่ท้องกลมไหมเนี่ยตัวใหม่มาจากไหน ตัวใหม่นะออกนะ มึงอยู่ข้างทางหรือไง มึงอยู่ข้างทางหรือไง มึงอยู่ข้างทางหรือไงฮะอีฮา ไปก่อนเนี่ยจะไปไม่ไป ฮะ พาออกไปทีเอออีฮาไปแน่แล้วเดี๋ยวกูส่งไปเนี่ยนะ รู้เปล่าเอาไปจับขึ้นมาอีฮากูปวดหัวหายเลย
ช่วงนั้นมันให้ไปพักมาแล้ว
ไปนะ เออ
ตัวใหม่ตัวใหม่มันตัวใหม่ไงตัวแรกไปแล้วอันนี้ตัว
เนี่ยอาจารย์ทำรอบแรกอ่ะ
เออที่อาจารย์ไปนั่นแหละ
ใหม่อีกแล้ว
แล้วถ้าอาจารย์ที่ต่อมันท้องไงก็คืออาจารย์
ไปแล้วก็ท้องแล้วก็คลอดเพิ่งมาเนี่ย
ท้อง
ประจำ
เออ
ตัวใหม่เออเอา
ต้องทำมั่นนะอาจารย์
ตัวที่อาจารย์ประจำได้มันท้องมาไม่ได้
โอ้ยน้ำลายแล้วกูนะมึง กูเห็นกูเห็นหน้าแล้วไอสัตว์กูเหนื่อยเลย
รอบแรกมันมาแล้วมันให้
หลับตาทำจิตเป็นสมาธินะมึงนะ
มันมา ท้อง
เออมันอยู่
ช่วงมันท้องมาแล้วมันหาย ช่วงมันท้องมันมาใช้พวกมันยาว
สะพุสะเวสะพุสะเวสะพุสะเวสะพุสะนะออกดีๆนะหลับตานะพนมมือไว้ทำจิตให้เป็นสมาธิ
เอาไม่ได้อะเมื่อคืนไม่ได้นอนทั้งคืนเลย
พนมมือ
เมื่อคืนทั้งคืน
มึงเห็นบุญนะมึงนะไอ้ผีผู้หญิงมึงรู้ป่ะ
ไม่ได้นอนเลยเมื่อคืน
สุสุขิตาผลตุยาตโยนะผลบุญที่พระเจ้าได้กระทำมานะ
เขาไม่ยอมมาเจองานกันหนักบอก
ขอส่งผลนะให้ไอ้ไปซะนะหลุดไปนะเข้าใจไหมไปกับบริวารยักษ์กูรู้ป่ะนะ
เดี๋ยวคืนนี้มาแต่เช้าเลยแหละ
เจมันนี่ลูก
สัตว์เปสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
โน้ตแม่
ออกไปจากร่างนี้สักทีนะ ถ้าเกิดถามว่าเคยทำบุญให้ใครบอกทำบุญให้ข้ากับพญายมราชเข้าใจไหมมึงนะ รู้ไหมไปกับยักษ์รู้เปล่าตั้งสติไปกับยักษ์นะ บริวารข้านะจงมารับดวงจิตดวงวิญญาณดวงนี้นะไปสู่ภพภูมิที่ดีนะไปกับยักษ์ซะนะก็ถอยไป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 ถอนไปถอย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 ไปออกไปออกไปมารับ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 ไปไปกับเขาไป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 กับเขาไปกับเขาไป ไปซะนะไปซะนะไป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  ไปซะ ไป
ปืนใหญ่ขึ้นมาได้
มันแต่ละเคสกู
ปืนใหญ่ใส่ป้า
ไป ไป
นะ
ไปไปมึง ไป ออกไป มึง เดี๋ยวไปเอาถังน้ำมนต์มานะแล้วก็ถ้าเกิดวันเสาร์มาดูอาการ นะ
ขันน้ำมัน
ถังไงใส่น้ำมา แล้วก็เดี๋ยวมาให้อาบน้ำมนต์
เอามาเองนะไอ้เสื้อฟ้า
จ้าอ่าเสร็จแล้วกลับ
ไปเลยเชิญโชคดีอะอันนี้เอาด้วยเหรอ
เอาไหม
ฮะ
มาเลยด้วยกันรอไหม
ทำไมมันไม่มันจะโดนอะไรอ่ะ
ถามไหมไม่ใช่ไหมไม่เข้าไหมเอาไหม
เดี๋ยวมาครั้งหน้าก็ได้ถ้าจะมา โอเคไหมว่างๆเข้ามา
เอาเตรียมตัวเตรียมใจมาให้พร้อมก่อน
เดี๋ยวอาบน้ำมนต์ก่อนนะ
ใช่เหรอ
แบกแบกด้วยก่อนเอาเอาน้ำเอาน้ำมาขวด น้ำที่กูใช้อะไรมาเอา
โอ้เป็นไงบ้างอาจารย์เนี่ย
เอามาเจ๊ อ่ะตรงนี้นะ มึงกับขามึงแขนด้วยอีกฮะเหยียบเบาๆไอ้หน่อย สมอยแล้วพ่อมาใกล้ๆดิ เดี๋ยวได้จับ นี่ตัวใหม่มานะตัวใหม่นะ ตัวใหม่ที่ตัวเก่าอ่ะ
ก็ ที่ไม่เป็นหรือเปล่าคุณหมอ
เออตัวใหม่ที่บอกมันอยู่กี่เดือนนะ
อยู่ ไปหาหมอ
หรอ หรอ เออไม่ได้อยู่กับมันหรอกมันอยู่มาประมาณสองเดือนหรืออะไร
มันนั่งมันนั่งสองคนนะ
อ๋อ
ตา
เหรอ
นั่นแหละครับ
ป่วยไปนะ สัเวสะสัเวสะสัเวสะพุสะเอาจับพ่อจับเลย เวสะพุสะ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 ไป ไปมึงออกไปเลย ออกไปมึงมึงไม่ต้องมาทนออกไป ออกไป
ช่วยจับขาหน่อย
พี่พี่ผู้ชายครับพี่ผู้ชายเสื้อฟ้ามาช่วยจับขาหน่อย
ช่วยจับขาหน่อย
ไป ไปเลย ออกไป ยังอีกมึงมึงนี่อยู่ทนจริงเลยมึงอยู่ทนหรือทนอยู่เนี่ย มึงอยู่ทนหรือทนอยู่เนี่ย กูเคาะเบาๆนะ เวสะภุสะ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 มาไหนไปนั้นเวสะภุสะ
ออกไปเลยไปทางไหนไปเลยนะ ไปทางไหนไป
สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะ อ้วกอ่ะเอามึงอ้วกแล้วมึง
เลยออกมาออกออกเจ็บออกมา
มึงอ้วกแล้วมึงพักเจ็บโอ้ยนี่มึง
อย่ามาโกหกนะ
ฟอร์มมันเยอะเอาเอาออกไปก่อนฟอร์มมันเยอะอีห่าเนี่ย
ออกไปเลย มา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 
โอ้โหอีผีตัวนี้
ออกออกมา ออกไปเลยนะ
สะภุสะเวสะภุสะมามึง
มาทางไหนไปทางนั้นเลย
เอาเลย
มึงมึงมึงดื้อมึงดื้อกว่าตัวที่ผ่านมาอีกว่ะหลักสะภาวสังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะเอ้ยมึงช่วยจับหน่อยไอ้พ่อ
เออ นั่นแหละ ไปทูลไหมเนี่ย
พุสะเวสะพุสะเวสะนี่แขนจับแขนจับแขนจับแขน สะพุสะเวสะพุสะจับเลยเพราะมันไม่ได้มันไม่ได้ผมไม่ได้แตะอะไรเลยนะผมยกออกเวสะพุสะพุสะพุสะเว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 สะผมจี้เบาๆนะสะพุสะไม่พ่อไม่ต้องเฉยๆแล้วว่าผมผมแตะเบาๆนะพ่อดูได้นะเออ
จับแขนจับแขนจับแขน
มันมันก็อย่างเงี้ยมันลีลาเราเวสะพุสะเวสะมึงไม่ออกมึงก็มึงต้องออกมึงมึงไม่ออกมึงมึงไม่ออกก็อย่างเงี้ยมึงต้องออกมึงต้องออกเวสะมึงไม่จานแล้วไม่จานแล้วไม่จานแล้วเวสะพุสะไม่จานแล้วกูไม่จานกับมึงละ กูไม่จานแล้วมึงละมึงไม่ออกกูก็ตีให้ตายหายรอบนึงสักขะทาวุธัง
โอ๊ยเจ็บ
สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะไปภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเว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 สะภุสะสะภุสะเวสะภุสะยอมหรือเปล่ามึงจะออกไม่ออกออกแน่นะมึง มึงจะออกไปยังไง บอกมา
อิจฉาเขาอิจฉาขายของดี
ฟังเอานะ
ใครใครตรงไหนที่ที่ที่ผ่านนะร้านไหน
เมื่อกี้พูดไม่ได้ที่จะบอกไปดี
อ่า
อ๋อมันพูดพูดไม่ได้
เอา
ค่าที่เราให้ของดี
มานั่งใกล้ๆแม่มานั่งฟังนี่
อ๋อที่มันทำท่าให้ข้อดี
แต่พูดไม่ได้
อ๋ออยู่ทางเหนือและอยู่ทางใต้
บอกไม่ได้
อ่าไม่มีงั้นเออ
บอกมาสิจะได้ตบมันเลย
อืม
อ่าไม่ใช่
แหมโหดร้ายจริงแม่
วิ่งชนก็ลบแล้วมึงอะตัวมึงใหญ่
เอา
โอ้ไม่ใช่แต่อัดทำไปห้ามันกลับไปห้ามันไอ้มันได้รับกรรมที่มันได้ทำเนี่ย
มันจ้างมาแพงไหม
เออมันทำไงกลับไปห้ามันอย่างนั้น
คนใกล้คนไกลทางนี้
ใกล้หรือไกลไกลบะไกลหลานไหม
ลุกคนนี้ลุก
ไกลหลานไหม ไกลไหม บอกไม่ได้ไอ้ทางเนี้ยผมพอรู้
บอกบอกสิไม่บอกจะรู้ไหมอะ
ไม่เป็นไรหรอกก็เหมือนกับเขาบอกมีคนทำมันมาแหละมันไม่ได้มาโดยบังเอิญน่ะมันทำมานานแล้วแหละมันทำ
อ่า
ทีแรกนึกว่ามาบังเอิญเราก็นึกว่าลงไปโรงพัก
มาตั้งแต่มันท้องแล้ว
เออเออเออ
มันทำมันทำตั้งแต่มันท้องแล้ว
เอาละ
ไปใช่ไหม
เอาละอาจารย์เอากลับไปห้ามันเลยไป
กลับจะกลับไปหาเจ้านายมึงหรือมึงจะไป
เออ มาดูใกล้ๆทำ
ฮะ ฮะ
เออ
จับให้คุณจับเลย
เอาออกไปจีบอก
เออจะไปช่วยจับก็ได้
ออกออกออกไปใช่ไหม ออกแน่นะจะกลับไปไหน
ให้อาจารย์ออกไปจี
จะเอามึงจะกลับไปหาเจ้านายมึงหรือมึงจะกลับไป มึงจะไปที่ชอบชอบหรือมึงจะไปไหน ไปเลยนะ มึงตายมานานยัง ตายมานานยัง นานแล้วเป็นหญิงเป็นชาย เป็นผู้หญิงนะไม่ใช่ท้องกลมนะตายเดียวๆตายโหง อายุมากยังที่ตาย ตายมาหลายปีแล้วนะถึงวาระแล้วนะจะไปนะมึงไปดีๆนะรู้ป่ะเอาจับขึ้นมาจะส่งไป ส่งไปก็ส่งให้มันไปนี่
เก่งมาเป็นกันแล้ว
เอามาใกล้ไอ้ผี
เข้าไป
มึง นะ
ไม่ได้แน่นอน
คิดถึงบุญพนมมือ
ได้
คิดถึงบุญไว้มึงนะคิดถึงบุญไว้คิดถึงบุญไว้นะคิดถึงบุญไว้นะไอ้ผีผู้หญิงนะไอ้ผีผู้หญิงนะ
ฮะ
คิดถึงบุญไว้นะคิดถึงบุญไว้มึงนะ
ร้านค้าข้าวต้องทำงานมันให้เราค่ายดี
สัตว์เพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย
อืม
เราพูดจาไม่ค่อยดีค่ายโทษชอบว่าคน
ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะจงเป็นสุขเป็นสุข
อืม
เราไม่เคยว่า
เถิด อย่าได้จองเวรนะ
จะกินจะตักเราก็ให้เขากิน
ครอบครัวนี้อีกเลยนะไปซะนะปลดปล่อยจากพันธนาการของพ่อ
สังเกตดีๆแล้วกัน
เราไม่เคยที่ว่าจะไปว่าไปด่า
มดหมอผีนะ พันเนทันยตินังโหนตุสุกิตาโหนตุยาตโยนะ
ก็เพิ่งจะมากิน จะกินจะตักให้แขกเราไม่เคย
ผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมานะส่งผลให้มึงนะหลุดพ้นจากพันธนาการนะพ่อมดหมอผีนะ
ไปนู้นไปนู้นไปหานู้น
ไปกับยักษ์รู้ไหมไอ้ผู้หญิง เข้าใจไหม ไปกับยักษ์รู้เปล่า เข้าใจนะจงไปกับยักษ์ซะนะเข้าใจนะถ้าเกิดถามว่าเคยทำบุญให้ใครบอกทำบุญให้ข้าพญายมรู้เปล่า รู้ไหม เออ บริวารข้านะจงมารับนะไอ้ดวงจิตดวงวิญญาณนะของไอ้ผู้หญิงดวงนี้นะไปไปปรับภพปรับภูมิไป ไปซะไปค่อยๆออกไปไป ออกไปซะออกไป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 มึงออกไปออกไป ไปหลุดไป หลุดไปมึง หลุดไป ไป อย่าให้กลับมาอีกนะ อย่ากลับมาอีกมึงไปซะหลุดออกไป
ไปมาทางไหนก็ไปเดี๋ยวอาจารย์นางไปแล้วนู้น
ออกไป งวดนี้กูปานีงวดหน้ามึงเอาตาย
ก็ไป ไป ไปซะมาทางไหนไปทางนั้น
ถอดผ้าออกเลี้ยงคอ เลี้ยงคอของจริง
ไป แล้วไป โอ้
ปิดปาก
เอเจเอ อยู่เฉยจะเที่ยงกันสิคือให้ดี เออใส่ไว้
ไปฮะยังช้าอีก กูให้ออกปานีแล้วมึง หาย ไป ไป เออ เราปิดกั้นนะ ไป เออน่าจะทำว่ะ
กินนู้นอ่าไม่ก็เดิน
เอาน้ำเอาน้ำไปราดล้างเอาน้ำมาสองเอาน้ำเอาน้ำไปไป
What?
ไปผสมกับน้ำด้วยพรมทั่วร้านนะ เอาไปผสมกับน้ำแล้วไปฉีดพรมทั่วร้านทั่วร้านเองอ่ะ โอเคนะบอกให้มันหายไปล้างไปพระแม่คงคาล้างไม่ดีอะไร ตอนตอนเช้านะ เอา แดกน้ำก่อนใจเย็นเยี่ยวแตกแล้ว มันออกปากมันยอมมันเหร จะดูอาการนะยังไงนะ กูรู้หมดแล้วอะตอนเนี้ยนะ พระ อาวุธทางมาใกล้ เวสะพุ เวสะพุเวสะพุสะไงวะเจ็บปะ เวสะพุสะเวสะพุสะเวสะพุสะ สะพะพาวุธัง นะกูให้โอกาสก่อนไงนะสมมติถ้าเกิดมันยังราวีไม่เลิกคราวนี้ไม่ต้องใจอ่อนนะพ่อนะ
ครับ
ล่อแม่งเลยสักพะพาวุธังเจ็บปะ เออเอาไปแดกซะเชิญ
What?
อาจารย์นี้เดี๋ยวกลับไปนี้ใส่กระป๋องแล้วก็รัดได้เลยตอนนี้ได้กลับไปดับได้เลยนะ
ทำได้เลย
เอาตัวไปรับตัดก่อน
ไงน้ำมนต์ตรงไหนเนี่ย อะไร
แต่มันนี้
ฮะเออไปเอามึงอาบยัง อาบแล้วแหละไว้ก่อนอาบแล้วนะไม่ต้องกิน เดี๋ยวนะ
การมีอะไรไม่อยู่ที่ตัวเราเนี่ย
นอนกูตอนนี้กูมีลูกอมกับทเวศมึง ได้เลย
ทาเวสสุวรรณ
มึงบูชายังวะ ไม่เคยเลยไอ้เหี้ยมันลูกศิษย์กูตั้งแต่ยุคแรกๆไอ้ที่ผ่ายไม่มีของกู
รู้สึกรู้ไหม
ไอ้หน้าเหี้ย
ไม่ใช่ห้างการติดต่อกันช่วงนั้นไง
เออ หายเลย
ช่วงท้องไง
ท้อง
รอ
ช่วงท้องไงเลยยังมา
ครับ
แล้วแต่มึงจะบูชาแล้วแต่
ไม่ได้ รู้ไหม เท่าไหร่
ทเวศแปดร้อยห้าสิบ
ท้องมาไม่ได้
ลูกอมสามร้อย ตะกรุดสามร้อยจะเอาแบบไหน
เอ๋ ไปหาแม่อ้นเลย
เอาไปสามร้อยแล้วตะกรุด
ตะกรุด
คือจะดีนะ
เอาเยอะไปเลย
เอาไปไว้ใส่ของ
ใส่คอมึงหาไว้ไหน
ใส่เข็มกัดหนีบได้
ใส่เข็มขัดก็ได้นะไปเลี่ยมนะ
ติดเสื้อ เข็มกัดติดเสื้อไว้
พ่อเปลี่ยนเวลาสามร้อย
เอามาคิวต่อไปมามึงมาเลยเนี่ยที่มาจากนครนายกอ่ะ
อาจารย์
มามานี่
สามร้อย
ตกให้
อาจารย์นี้ใส่ที่แล้ว
สามร้อย